กินกะหูจักกินกะหูจักเบิ่งบ่แม่นสกปรกใหญ่เป็นบ้าแพงแล้ว เออ นะครับใหญ่มันแม่นเบิ่งอาจารย์ป่องแน่
แม น แตกแม่ไม่ได้เต็มหน้าเต็มตา
แม่นกินกะใหญ่แล้วหูจักกินนี่
เฮ้ย กินมันมีมารยาท
แม่นบ่แม่นมารยาท
เฮ้ยแล้วกระดึกตบ
จังสีนี่แม่แม่บ่ เต็มเสียนึง
แล้วตีกูกูกูนี่จะสะอาดสะอ้าน
เออ แม่นสาสาคือยารัดนี่แม่นแม่นบ่ ห่วย แค่ยังซุ่มนี่บันอ้าวแค่ยังครับผม
มึงมากูเรียนให้อันไพ่สบอกกูกินเตี๋ยว
ยังยังก่อน
มึงมากูเรียนอันไพ่สบอกกูแดกเขากูแดกเขา
ปาด
ขอบคุณขอบคุณ
พี่น้องครับ
กูมาแต่คนมันกูเมื่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ป๋อง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วครับผมพากันกินยังก็ยังนี่
จ้า
ฮะ
ปา
นี่ขอบคุณครับ
ดขอบคุณพี่น้องครับผมอู
เก็บปุ่น กับปุ่นกินยี่บ่เตียนกินยี่บ่เตียน
้เฮ้ เฮ้ เอาไม่ใช่ละพี่ไม่ใช่หมด มีอะไรยะล่ะ แต่ว่ากินนี่ก็ว่ากินนี่บดตีน
เตียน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 ไก่
ห่วยมาบอกทาไงแท้
ตีนไก่ตีนไก่เพราะมันตีนคน
ฮะ โอ้ย ตกใจบดกินนี่บดตีนห้าห้าพวกนี้พี่
มาใช่หรือพี่
มึงไปไกลนะ กินนี่บดตีนมันหอดผุนเรามึงย่านตีนซะวะ ตีนไก่มาเป็นตีนยาลัด โอ้ย
มามาว่ากินมาตีนมา
ลูกบอกพ่อสีแม่มึงเลยโอ้เนี่ย มาดาถือข้างครับผมเป็นอะไรยาย
ฮะ
ไม่ได้ใช้มือนี่
โอ้ยมื้อนี้มาจะเก็บผักมื้อนี้
เก็บผักถือว่าได้ไปก้นมันตี
บ่ได้ไปก่อนมื้อนี้เมื่อย
ครับผมทักทายยายรัตนาครับ
ย่ามเมื่อยก็มากินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยกับปุ้น
บรรยากาศย่านทางทางก๋วยเตี๋ยวสบนี่
กับปุ้น
ข้าวปุ้นขนมจีนนี่บ่
แมนทั้งสองอย่างนั่นแหละรวมกัน
อืม โอ้ครับผมพี่น้องครับทักทาย เอฟ ซี ครับผมบรรยากาศนะครับผมโอ้ข้าวปุ้นกินได้บดตีนมาที่
อันนี้บ่ตีน
ไม่หมอนักเลงใช่ไหม
แต่ตีนคนไม่ใช่ตีนคนตีนไก่
อืม
โอ้
เอาหมอนี่ญาตินั่นนี่ละอยากกินตีน
โอ้ยอันนี้มาตีนมันก็เรื่องแล้ว
เล่นนะพี่น้อง
อี
เออนะครับทักทายอาจารย์ปองครับ
ตีนไก่
ครับ
หลังจากที่เรากลับมาจาก
อ่ายังก็ได้สด
ไล่สดทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเอฟซี
ครับ ครับผม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อมาขึ้นนี่ครับผมจอห์นนี่มือปราบสถิติต่ำและก็ลูกทุ่มมารับหนุ่มคนใจแฟนแฟนแมนมะนิวันครับมาขึ้นครับ
ครับผม
อือหือ
น้องมาร์คเจรพันธ์ราศีแอนอรดี
ไปเบิ่งเด้
นะครับจารย์ปองจดเดอะซีรีส์เส้นแถวเมืองสกลนครพร้อมทีมงาน
อีกหลายๆคนครับ
นะครับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาขึ้นกับผม ไปเบิ่งกันยังก็ขึ้นห้านแล้วเนาะยายรัตไปบอกว่าหนาที่มีไรสดสิบห้าขึ้นห้าน
อืม
จะลองเพลงเป็นว่ายายรัต
ต้องเบ่งกาบกาบ
เพลงกับกับเพลงไก่นี่บ่
เออไก่น่ะนะ
ไก่บ่กับกับนี่
โอ้ยเป็ดแล้วนะ แม่บอกไก่เป็ดไก่ลองกาบกาบ
เออมันออกมาในกับกับ
เอาเอาจะฟังจะฟัง
มันยังได้พี่น้องบริทายยายรัตบ่นี่ห่วยมันสิบมือหรอกหัวใหญ่เฮ้อบ่พอกันทันทีอืม
บ่พอเด้เพิ่นมีธุระเนาะยายก็
กาบกาบกาบ
น้ำแมงฟอง
อืม
เออนะครับผม โอ้คักหลายพี่น้องครับ บรรยากาศของทีมงานนะครับมาตุ่มมะฮวงกินกันผมเอิดเอฟซีในพออบี
ครับนี่ผมอันนี้
ผมยาวนะตัดผมเด้อเอาเอาเอาเครื่องตัดผมไปด้วยพี่ป๋อง
ครับ
ตาในตาบวมเนี่ย
นะครับผม
แล้วได้อยู่หน้านะ
เออตะบัวตัดอยู่บ่
ตาอยู่
ไอ้ตัดให้พี่น้องครับผมอืมนะฮะมาครับพี่น้องครับมากินตีนเอ้ยมากินตีนไก่ตีนไก่นี่
ฮะ มาหอยว่ามากินตีนอยู่ลูกเรียนเยอะ
พูดนะพูดนะปู้พี่น้องครับ อืม ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่นะครับผมน้ำน้ำยาน้ำยาบ้าป่ะนี่
ฝีมือคนต่างประเทศนะจ๊ะ
อืมแสบหลายพี่น้องครับผม มาเลยพี่น้องเด้อ
เอามือเรือตีนเพื่อนเฮ็ดเพชรเสีย
เอามือเอามือครับมือ
เอามือบอก
เอาพวกเราตีนมาสิเอ้า
ฮะ
เอาลูกบักฮานะมากินง่ายนะบางทีกับปุ่นกับเขา
สูตรไหนบ้านนี่อีพ่อข่อย
บ้านพ่อมากินกับปุ่นกับเขาบ่เนี่ย
อิ่มนะอิ่มนะอิ่ม
หืม
มันจะอิ่ม
ปาดอันนี้ก็เขากระปุ้นกับเขาได้ลูกมันก็เป็นแป้งได้ลูก งออยู่บอกขนมปัง
รู้ยัง
ฮะ
เดี๋ยวไป
รู้ยัง
เออ อุ้ยพี่น้องครับผม นะครับยารัตนา
ฮะ
ว่าได้ไปกลมันบอก เอฟ ซี ถามหามันอยู่เด้เมื่อกี้ เอฟ ซี ทั้งทั้งเงินมุกดาหารท่านอยู่คุ้มคำสวยเพิ่นเอาไปนำ
อืม
เออโอ้ขอบคุณเด้อที่คุณนุนที่เป็นมันยารัตพี่น้องครับผมสองกิโล นะครับผมแซ่บบ่มันนะครับผม
แซ่บบ่แซ่บบ่
วิธีการล้างการล้างของอย่างนี้เนาะเอาสกอตใบเล็กเนาะมันจุ่มน้ำตะกอนถ้าก้อนหาที่เขาบ่หูเรื่องเข้าผัดปอกเอาเนาะมีดปอกเอามันโอ้ยมันสั่นแล้วก็จะได้กิน
ลาข้าเดียวลา
เอาสกอตใบเล็กกันจุ่มน้ำลงไปพี่น้องครับเอาจุ่มมันลงน้ำก็จะทันตัว ได้การเลยมาแซ่บๆกับปุ่นกับยารัตนาพี่น้องเด้อครับผมป้าพี่น้องครับผมนะเออคำนี้จากพี่ป๋องครับผม นี่นี่
ลุยเขาเลยไล่ไล่เขาเลย
เอ้ยอย่ามันขากหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผมเออ โอ้โห นะฮะแซ่บๆนวดน้ำกันครับผม เมื่อยหลายขอบคุณ เอฟ ซี มาขึ้นเดือนที่ห้าร้อยคนที่
ครับผมผมครับ
ป้ากับ เอฟ ซี จากเมืองนอกเนาะ
ครับ
พี่สาวทั้งผู้ละทั้ง ทั้งสวีฟง
จะมีเด่นครับ
สวีเดนเนาะ
ครับ
อืมอันจะรักแต่มาขึ้นเขาจะได้ติมน้ำพลอยู่ดอก ว่าไปขึ้นหานเว้ย
โว้ย
อืม
บากาบไปเด้ออายเพิ่น
ไอ้ยังเนาะก็ไปเต้นย่อย่อย่อกันเลยตัวเออ
เต้นได้อยู่เต้นเดี๋ยวท่าใด
ครับผมนี่
ท่าแม่แม่กับเบียบินบ่ เฮ้ยเผ็ดบ่ไหมเฮ็ดแม่เผ็ดแม่บอมแท้
เอากิน
มันหลายแต่บักพริกแม่
กินไปอย่าจมย่ากินไปกิน
มันเผ็ดนี่แล้วจานฟองเผ็ด
เอาบอกแม่มันออกดังและผ่านเนี่ย กินตั้งแต่ออกดังเลยพี่
โอ้ย มันสำลักมันเผ็ด
เว้ย กินตั้งแต่จะเข้าหัวดังมุสุน กินแต่มันเสียดายมันนี่
โอ้ย
ฮะ
มันออกรังแล้ว
ออกลังเลย
ออกลังซะบ่
เนี่ย
ออกลัง
ดังไม่เป็นลังลังอาจารย์บนปองกินตั้งแต่กับพุทธออกเขาดัง ค่อยๆกินได้เป็นยังไงนี่เออนะครับผมพี่น้องครับผมโอ้เสียบหลายนะครับพี่น้องครับมาได้พี่น้องเด้อนะครับมากินด้วยกันครับผมโอ้ยเออคนอาจารย์ปองได้บาท
เหยียดกับตาเด้อ
บ่มียังพี่น้องครับคลิปนี้ครับผมทายพี่น้องเบิ้งพ่อพี่น้องคิดหอยยะรัตนา
ครับผม
ยะรัต ย่ำใดสิเด็ดบ่ได้เอาเอาเรื่องถามบ่ได้ไปโคกหรอบ่ช่วงนี้
มามือหนูมาแล้วแล้วแล้ว
แล้วล่ะ โคกฤดูกาลโคกจบแล้ว
เรารู้การโค้งจบหมดผลแล้ว
พอหมดฝนแล้ว ทำไมตอนนี้ก็มีแค่เห็ดเห็ดกระด้างบ่
เออเห็ดก็ได้
อืมซุปเห็ดกระด้างซุปกินทั้งมือนะสิถ่ายคลิปให้พี่น้อง
สุกก็มาสุกแบบตัว
เอฟซีเมืองนอกเมือง อืม อืมนะครับเมืองนอกเอฟซีเมืองนอกโอ้เพิ่นอยากเห็นเบิ่งเก็บกระด้างเอื้อยทั้งบุญทั้ง ฮอลแลนด์พี่สาวพี่วลิสาบอกเบิ่งคลิปตลอดเลยหลายท่าน เอฟ ซี ทั้งเบื้องนอกบนเบื้องหลายพี่สมใจทั้งอเมริกาเนี่ยก็สิมาแล้วพี่สาวทั้งอเมริกาก็สิมาแล้ว เอฟ ซีจะมาจากเมืองนอกคนเด้
เออ มาหลายใจเป็นตาดีใจเนี่ย
อืม อืมไปสิมาเล่นมาเที่ยวทั้งพังโคนบ้านเฮา
มาเด้
เออมาเด้อพี่น้องเด้ออภัยมาสิให้ยายรัดหันหมูย่างหมูสู้กิน
อ แมน
เออสิเอาหมูมาให้หันสิกินเลย
แมน
เออ ยายรัดเฮ็ดสู้กินแซ
ใช่แล้วใช่แล้วให้ตาบัวหมักกับอร่อยอร่อย
่บๆไม่ตาบัว เออแล้วก็หัน กินอยู่หน้าบ้านเฮานี่
แมน
นะครับพี่น้องครับมาครับพี่น้องมานะครับมาตุ่มมาห่มกันแซ่บๆมาห่มกันกับผมนะฮะ ครับผม โอ้ นะฮะ กินกะหูจักกินกะหูจักเบิ่งบ่แม่นสกปรกใหญ่เป็นบ้าแพงแล้ว เออนะครับใหญ่มันแม่นเบิ่งอาจารย์ปองแน่
แมน แตกแม่ไม่ได้เต็มหน้าเต็มตา
แม่นกินกะใหญ่แล้วหูจักกินนี่
เฮ้ย กินมันมีมารยาท
แม่นบ่มีมารยาท
เฮ้ยแล้วกระดืบตบ
จังสีนี่มันแม่บ่ เต็มเสียนึง
แล้วตีกูคือกูนี่จะสะอาดสะอ้าน
เออ แม่นสาสาคือยารัดนี่แม่นมึงบ่
อิ๊ว
เออจ้าจะได้จะมาแก้มเจ้าของไอ้นี่
เอา
แม่นี่มีค่ะบอก
นี่เด้
หมาบอกกินนี่มันคน แก้มก็กินว่าโว้ย
ด่า ด่าเขาดีดี
ด่าเขากับหมาโว้ย
อืม เสือเจ้าแม่จันป่องเจ้าไม่เห็นตี
เอา
อืม
มันกินแซ่บกินว่าลืมเบิ่งครับ
โอ้ยเขาเอาเสือกินอันนี้ก็เอาแก้มกินไม่นอกมา
อ่า จานปอง เขาคว้าเสือสะแตก
เอาเอาเอากิน
มันเป็นเกียนมันเป็นเด็ก
ไม่ยังจะแดก
เสือเด็ก
โอ้เสีย
มันคนเด็ก
ครับ
อืม บีเอ้ยมันเต็มหนามอีหลีเลยหำเออฮะ เออ
กินกินอะไร
กินอะไรอีนี่มันมันแสบแตกเออแสบหนาบ่ได้ตีฮะ เออพี่น้องครับโอ้ย
แตกแตกโอ้ยแตก
ข้ามยังไงในจันปองเอาลาน กระปุ่นนี่ครับกินมักลากิน
พอแล้วยายเพชร
อืม เอาตีนนี่รับเลยตี
เตียนหมดแล้วยังที่เตียนนะทั้งใจตีนทั้งเครื่องหมดแล้ว
เอาอยู่นี่ตักก็ไม่ได้ตีนนี่นี่ อืมนี่แล้วเล่มในเจ้าผู้มากินนี่
ไปแล้วครับนี่
ตักตีนนี่รับครับพี่น้องครับ
อามาหนึ่งตีนพอแล้ว
เออ แสบโอ้ผู้จัดการมาแล้ว โอ้ผู้จัดการเฮาเมื่อคืนนี่ครับมาจากสารคามพี่น้องครับผมผู้เดียวหอดกักเลยเว้ย
เก่งเนาะ
เก่งดีๆนะครับพี่น้องครับ อืมครับผู้เดียวเก่งแห้งหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผม นะฮะ
ให้สายผู้จัดการ กินอยู่บ่เตียน
กินวันตีแล้ว
กินตีนไม่ได้เตียนกินมากินเตียนกินตีนไก่
สวัสดีครับก่อน
ว่าแม่นตีนยายตีนยายกินไม่ได้หรอก กินตีนไก่
อืม อืมกินตีนไก่เนาะ สิ้นปีนี้ได้โบนัสยังอยู่บ่นี่
งกจะได้แล้วนะ
อืม
ปีใหม่แล้วจ้านะจ้า
เออ เออเดี๋ยวปีใหม่มีโบนัสให้เด้อปีใหม่เด้อ
โอ้ยว่าเป็นแต่ดีใจแท้
พี่น้อง เอฟซี พยาได้ประกาศลงคลิปนี้ครับ เอฟ ซี ปีใหม่พยาได้ให้โบนัสให้รางวัลนำใจย่ายรัฐผอบี้จันปองผู้จัดการเออนะครับพี่น้องครับให้โบนัสได้พี่น้องเด้อพี่น้องก็ติดต่อมาครับเดี๋ยวผมจะเรียกบัญชีผู้จัดการให้ครับผม ผู้จัดการเอาเลขบัญชีให้แฟนคลับไปเด้อเออนะครับพี่น้องอยากให้เพื่อเพิ่นอยากให้รางวัล
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
เออเออให้ยายรัตสินตรงนึงก็ดีใจเนาะยายเนาะ
โอ้ ยดี
เออสินตรงนึงก็ดีใจปีใหม่ยายรัตนี่เอายายรัตไปเด้อจักร้อยนึงเพื่อได้ข้ามาครับผู้เออเอา
อืม ไปก่อน
นะครับผม เราจะจับของขวัญชิ้นใหญ่ให้ยายรัตนาสิ้นปีปีใหม่นี้นะครับผมนะฮะไปจับอยู่ทงหน้าผมเด้อเออผมออกไปบ่ได้เด้อืมนอนทงหน้าผมละไปจับอยู่บนน้ำกัน
แม่น เอาบุ หัวนอนเด้อโรงหน้า
ปีใหม่นี้ เข้าดาวไปเข้าดาวผู้เบาหลายแต่ได้
ย่านหมด
เออ <laughs> นะครับพี่น้องครับพยายามให้กำลังใจยังไงโบนัสสิ้นปีเพราะเดี๋ยวหัวกับยรัตนากะเอาทักแชทหาผมเสียงเพ้วเมืองสกลนครทั้งเพจและ Facebook พี่น้องเด้อ Facebook ผมเสียงเพ้วเมืองสกลนครนะครับนะครับทักแชทมาพี่น้องครับเอออย่าให้โบนัสยายรัตเด้นะครับขอบคุณพี่อ้อพี่จอยพี่สาวที่เบิ่งแง่งมาตลอดอืมนะครับทีมงานทุกท่านนะครับผม
มันบ่ได้มาบ่
นะครับเพิ่นคาดเพิ่นเพิ่นเพิ่งกลับเนาะนะครับพี่น้องครับผมเอาเมื่อนาเจ้าน้องไปแซ่บไปนัวกับเมนูใดแซ่บเมนูมื้อนี้เรามากินเตนบอกกับผมนี่ครับผมเออนะครับขอบคุณนะครับเพจยังไงแซ่บๆพี่น้องกันเบิ่งนะครับบรรยากาศเที่ยงถ้ากี่ทายยังพี่น้องเบิ่งก็เลยทายกับปุ่นพี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวมวนได้ซื้อกันนะครับผม
ครับผม
นะฮะที่ไหนกลับมามวนมาซื้อกันพี่น้องเด้อนะครับมีโอกาสกลับมาบ้านเฮาโควิดเริ่มซาแล้วนะครับโควิดเริ่มซาแล้วกลับมาพี่น้องครับมานะฮะมา มามวนน้ำกันครับผมนะครับนะฮะแซ่บๆน้ำกันครับผม แต่ว่ากินจังไหนดอก ห่วย ขับปุ้นขับปุ้น ครับผม แต่ว่ากินจังไหนดอกเว้ย
เอาไว้ไปตีหัวหน้าผากมา
ตีนั่นหน้าผากนะมึงเอาหัวกินบ่ลูกอีห่านี่
บ่อยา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 
เออ
อยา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 
ยาจังไหนกูสลัดแตงอยู่ เอา
โอ้ย
น้ำหัวไหนแม่มึงดูเรา หัว
เออ พ่อพ่อพ่อ
ไม่ยังลูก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 
พ่อหาตัวเป็นคนได้เลย
เออ
มองนี่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ยังก็เจ็บเอาเอาบี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมเบิ้ง เอาเมื่อน่ะมึงแตกอย่างงี้ปะติ
แม่มาสามตา
ป้าพี่น้องครับเบิ้งไก่ครับผมเอาเบิ้งจะติงจะติง รอยเย็บนะครับนี่ความซัวเพิ่นหมูเขาเจ้าไปเขาเจ้าย่นนั่นก้อนหินใส่ห้างนก
หมอ
เออเพราะอะไรไปตรงห้างนกเขาอาจจะลูกนกที่บ้าดิหินตกแล้วมาก่อนโมงหินปั๊บหล่นมึงเอามาขุดบอลซะบ่
โอ้ลูก
พี่น้องครับหนึ่งเข็มครับผมลูกชายผมนะฮะ แต่มึงสัวก็พอมึงเนาะ
แก้ไป
เออครับผมเอ้ายินดีสบายเขาก็ได้สบายกันแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่า
ครับ